สวัสดีครับ วันนี้ RPM CarWash จะมาขอนำเสนอนะครับ เคลือบแก้ว ตัว CHOOSE NanoTech DLS9H แล้วเป็นยังไงนะฮะ เริ่มจากฝากระโปรงก่อนครับ นี่เป็นน้ำนะครับ ที่มันจะเกาะติดอยู่กับตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะฮะว่ามันเป็นลักษณะไหนนะมันจะกลมมากนะฮะ ไม่มีที่ตินะครับกลมยิ่งกลมยิ่งใสนะครับแล้วลองมาดูครับส่วนที่เป็นไฟหน้านะครับ ว่าไฟหน้าลักษณะยังไงนะฮะ เข้าไปดูใกล้ๆนะฮะว่าไฟหน้าของผม มันเป็นยังไงครับน้ำเนิ้มจะไม่เกาะนะครับเพราะมีความชันนะฮะถ้ามีความชันน้ำมันจะไม่อยู่เลยนะครับ ทุกท่านอาจจะสงสัยครับว่าชิ้นส่วนที่เป็นดำด้านนะครับ มันจะเกาะติดไหมกับน้ำยาเคลือบแก้ว Choose NanoTech นะครับ นี่ครับลองชิ้นส่วนที่เป็นดำด้านครับทุกคนคงสงสัย ว่าตัวน้ำยาติดไหมฮะนี่ครับไม่ติดครับ สติ๊กเกอร์เราทำมาแล้วครับชิ้นส่วนดำด้านในเรื่องเล็กเลยครับ สังเกตนะครับ กลมครับไม่มีที่ติเหมือนกันนะครับ แค่เพียงเป่า ก็น้ำก็ไหลลงมาแล้วนะฮะ รถวิ่งเร็วๆเกิน120นี่เหมือนไม่เปียกเลยนะครับ ดูโซนหน้าดูนะครับตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดนะฮะ น้ำจะกลมตลอดเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่น้ำมันนะครับอันนี้เป็นน้ำยาครับที่เคลือบเข้าไปแล้วนะครับ ยังไม่จบครับผมยังมีส่วนที่เป็นล้อแม็กครับเรายังสามารถทำให้ท่านดูได้ครับ ว่าล้อแม็กเวลาฉีดแล้วมันเป็นยังไงนะฮะ ท่าน เรื่อง ยางมะตอยเรื่อง ผงเบรกนะครับเรื่องโคลนนะครับตอนนี้ ช่วยได้เยอะเลยครับผมไม่ต้องทำความสะอาดมากครับวิ่งลุยน้ำลุยโคลนมันก็ไม่ติดนะครับผม จะสวยงามนะครับอย่างนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวดูส่วนบางโคลนครับส่วนบางโคลนโซนนี้เข้ามานะฮะ ชิ้นส่วนที่เป็นดำด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นสีรถนะครับหรือแม้กระทั่ง เราก็ทำให้มัน ได้อย่างที่เห็นเนี่ยครับ วันนี้ขอ RPM CarWash ครับขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ